คุณผู้ชมครับเกมฟุตบอลเนี่ยนอกจากความสนุกสนานของเกมแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของแท็กติกเพื่อให้ได้รับชัยชนะนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญครับ ผมมีโอกาสที่พูดคุยกับโค้ชปอนสลิดบุตรช่วยนะครับท่านเป็นโค้ชของสโมสรเชียงใหม่ FC ของเราครับ
โค้ชปอนครับโค้ชปอนช่วยบอกสิ่งที่เป็นตัวตนของโค้ชปอนนะครับในส่วนของการทำงานโค้ช
ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ เป้าหมายนะครับเป้าหมายของในการเป็นโค้ชของแต่ละครั้ง ซึ่งมีความ แตกต่างกันไปในแต่ละครั้งครับ อย่างเช่น ในการทำให้ทีมสมัครเล่นหรือทีมจังหวัดนะครับก็อาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการพัฒนา เยาวชนในจังหวัด หรืออย่างเช่นความแตกต่างในการทำบอลอาชีพ จะมีเป้าหมายในเรื่องของอย่างเช่น พาทีมขึ้นดิวิชั่น1หรือต้องชนะเลิศอะไรต่างๆ อย่างนี้ครับ
โค้ชบอลทำให้ 11 ปีที่เป็นแฟนบอลเชียงใหม่รอคอยรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้แชมป์1ส่วนหนึ่งมาจากฝีมือโค้ชบอลแล้วก็ ทำให้ตอนนี้เราเป็นแชมป์ดิวิชั่น2นะครับในลีกโซนภาคเหนือ แล้วก็ในระดับต่อไปคิดว่ายังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมเชียงใหม่ FC แล้วก็แสดงความยินดีกับแฟนบอลของเชียงใหม่ทุกคนนะครับ ก็ดีใจอีกครั้งครับที่มาทำชื่อเสียงให้จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งครับ
ตอนนี้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเชียงใหม่ FC ที่โค้ชปอนใส่ให้ไปซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรครับ
ครับ ผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของสปิริตทีมนะครับ คำว่าสปิริตทีมเนี่ยมันครอบคลุมหลายด้านนะครับ ทั้งในและนอกสนามต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การฝึกซ้อมในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และตอนนี้ถือว่าเชียงใหม่ FC ถือว่าเป็นทีมที่มีสปิริตทีมที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ
ข้อดีของทีมตอนนี้กับข้อเสียของทีม
ครับ
คืออะไรบ้างครับตอนนี้
ก็อย่างที่ผมบอกอย่างเมื่อกี้นะครับ คือตอนนี้ข้อดีของทีมคือสปิริตทีมค่อนข้างที่จะสูงมาก ในข้อเสียตอนนี้นะครับ ตอนนี้ในข้อเสียเนี่ยจะมีอยู่อย่างเดียวนะครับ คือในเรื่องของผู้เล่นบางส่วนที่ยังไม่ใช่มืออาชีพเต็มตัวคือจะมีบางส่วนที่อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยเป็นนักศึกษา
ครับ
แล้วก็เป็นคนทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยซึ่ง โปรแกรมของเราที่เราจะวางให้เขาพัฒนาไปเร็วกว่านี้เนี่ยอย่างเช่นการที่เราจะเล่น weight training ในช่วงเช้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหรือว่าเราจะเสริมอะไรเข้าไปบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ ถือว่าเป็นแค่จุดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
สุดยอดโค้ชในความคิดของพี่ปอนเนี่ยต้องเป็นยังไงมีใครเป็นต้นแบบไหมครับหรือว่าชอบใครตอนนี้เป็นพิเศษมีไหม
คือจริงๆแล้วผมชอบมองโค้ช ออกไปในมุมกว้างนะครับ โค้ชที่เป็นไอดอลเลย หรือว่าที่ผมชอบเลยจริงๆเนี่ย ผมยังยกให้เป็นคนไทย คืออาจารย์หลังนะครับ
แมตช์ไฮไลท์นัดสุดท้ายของรอบแชมเปี้ยนลีกคือเราจะเล่นในบ้านเจอสระบุรีวันนั้นจะเป็นยังไงครับ
ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก แต่ผมกลัวอย่างเดียวว่าถึงวันนั้น เชียงใหม่จะได้สิทธิ์ไปก่อนแล้ว อาจจะทำให้เกมมันกร่อยไปหน่อยนะครับถึงแฟนบอลเชียงใหม่ FC ผมก็ต้องขอบคุณ แฟนบอลเชียงใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่เลยที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จวันนี้ครับ
สุดท้ายนะครับแมนยูลิเวอร์พูลครับ
ถือว่าเป็นเกมที่สนุกทุกๆครั้งที่เกิดขึ้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ปอนครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับ ท่านเป็นทั้งสตาฟโค้ชแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูของเชียงใหม่ FC นะครับหลายคนที่ติดตามวงการฟุตบอลไทยอาจจะคุ้นเคยกับท่านก็คือพี่เคพรรษามีสัตย์ธรรมครับ พี่เคเองก็เคยเล่นสโมสรในระดับลีกสูงสุดมาละ
ครับผม
เคยเล่นทีมชาติมาละ
ครับผม
แล้วตอนนี้มาเป็นผู้รักษาประตูและเป็นโค้ชของเชียงใหม่เรา มันมีความแตกต่างครับพี่ที่การเล่นในระดับลีกสูงสุดแล้วมาเล่นให้กับเชียงใหม่นี่
ฟุตบอลนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษาสากลฟุตบอลจะไม่มีการไม่ค่อยมีความแตกต่าง
ครับ ครับ
จะแตกต่างกันตรงที่ คุณสมบัติของตัวผู้เล่นนะฮะ
ครับ
ว่าระดับลีกสูงสุดนี่ก็ผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงแต่ระดับล่างลงมานี่ก็คือต้องการพัฒนาการพัฒนาต่อเนื่องต่อไป
ครับแล้วพี่เองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์
ครับผม
ในการเล่นในระดับทีมชาติมามากมายเนี่ย มาอยู่กับทีมเชียงใหม่เนี่ยมีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้สู่รุ่นน้องยังไงบ้างครับ
ก็พอสมควรนะฮะเรื่องการตำแหน่งการยืนหรือเรื่องการเล่นในสนามเรื่องรูปแบบเกมเรื่องอะไรต่างๆนี้ก็มีส่วนนะในการที่เอาประสบการณ์มาสอนน้องๆครับ
ครับแล้วอย่างทุกวันนี้เราอยู่ในจุดที่มีโอกาสที่จะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งพี่มองศักยภาพทีมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่บอกนะว่าเป้าหมายของทีมเชียงใหม่ FC ตอนนี้คือต้องขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะฮะตอนนี้เราก็อยู่อันดับในอันดับ2 ของตารางนะฮะก็คิดว่า
ครับ
ถ้าเราเก็บแต้มได้ต่อเนื่องก็คิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จในการขึ้นดิวิชั่นหนึ่ง
ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่นัดที่เขาจะประสบความสำเร็จละ
ครับผมก็เหลืออีกประมาณ5นัดเด็กเลขหลังเด็ก2
ครับ แล้วก็อย่างการที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จได้นะพี่มีข้อคิดหรือว่า สอนรุ่นน้องยังไงบ้างตรงนี้
สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆนะฮะว่าการที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้คือคุณต้องมีวินัย
ครับ
นะฮะคุณต้องมีวินัยในอาชีพต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองต้องเคารพต่อตัวเอง
ครับ
และก็อาชีพตัวเอง นะฮะไม่ใช่ว่ามาเล่นเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งหรือเล่นเพื่อ คืออยากให้เล่นให้น้องๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ว่าสามารถที่ต่อยอดหาทำเงินให้กับครอบครัวได้นะฮะ
ครับ
ก็คือการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
ครับสุดท้ายเลยครับพี่ อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนบอลของเชียงใหม่ FC ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะฮะแฟนบอลเชียงใหม่ FC ที่ เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่ต้องบอกตัวเองต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ผมตัวผมส่วนตัวผมเองเนี่ยประทับใจในตัว
ครับ
ของทีมแฟนคลับเชียงใหม่ FC มากๆ
ครับผมยังไงต้องขอขอบคุณพี่เคมากครับขอบคุณครับพี่ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับกองเชียร์ของทีมสโมสรเชียงใหม่ FC นะครับ ว่ากันว่าทางภาษาฟุตบอลก็คือเป็นผู้เล่นคนที่ 12 ที่จะส่งแรงใจไปเชียร์ให้นักเตะนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะมาร่วมสนทนากับพวกเขาเหล่านั้นเดี๋ยวให้พี่ที่แนะนำตัวก่อนแล้วกัน
สวัสดีครับผมชื่อนิกกี้ครับจากกลุ่มมะเห่าใบตองแห้งเชียร์เชียงใหม่ FC นะครับ
ครับนอกจากนี้ก็มีกลุ่มอื่นด้วยใช่ไหมพี่
มีครับ มีประมาณ 3-4 กลุ่มครับในตอนนี้ก็แต่ละกลุ่มก็กลุ่มใหญ่พอสมควรก็อย่างสิงห์เหนือเสือล้านนาครับแล้วก็ กองทัพช้างพาย
มีสิงห์เหนือเสือล้านนากับกองทัพช้างพาย
ครับมีหมาเห่าใบตองแห้ง
มีหมาเห่าใบตองแห้งใช่ไหมครับ สิงห์เหนือเสือล้านนานี่ไม่ทราบว่ามีใครมั้งครับที่แนะนำเป็น
นี่ครับ เฮ้ยสิงห์เหนือ
ปีกซ้าย
ครับโอ้สิงห์เหนือเสือล้านนาครับเชียร์เชียงใหม่ FC นะครับ
เต็มใหม่
ครับ
ไอสิงห์เหนือนะครับ เชียร์เชียงใหม่ FC ครับ
หนุ่มครับสิงห์เหนือเสือล้านนาครับ เชียร์เชียงใหม่ FC ครับผม
บอยครับสิงห์เหนือเสือล้านนาครับผมเชียงใหม่ FC ครับผม
โอนครับหมาเห่าใบตองแห้งครับ
ครับผม นุกนะครับอยู่กองทัพช้างพายครับผมเชียร์เชียงใหม่ FC ครับ
ผมกลุ่มใหม่ครับน้องใหม่เลยนะครับไนท์ไทเกอร์ครับอยู่ในบาซ่าครับ บีครับ
ผมนิวนะครับ จากหมาเห่าใบตองแห้งครับ
ผมป๋ามอมนะครับหมาเห่าใบตองแห้งครับผม
เอท่อครับกองทัพช้างพายครับ
ก็มีกันหลายๆกลุ่มนะแล้วมีเรื่องราวอะไรที่แบบโจ๊กๆหรือว่าอะไรที่เราไปเจอตาม เจอกับกองเชียร์ต่างถิ่นอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
อย่างแมตช์ที่ประทับใจของผมก็คือไปที่พิจิตรนะครับ กองเชียร์เชียงใหม่กับพิจิตรนี้คุยกันในเว็บบอร์ดแล้วก็มีการเตะบอลกระชับมิตรเตะอะไรกันเลยทำให้รู้จักกันมากๆขึ้น
มีใครที่ว่ามีเรื่องราวประทับใจไหมครับ
ตอนแรกตั้งใจกันไป6คนนะครับไปนัดเจอกันที่สถานีรถไฟ แล้วพอดีแกนนำไม่มาปิดโทรศัพท์ ก็เหลือ5คน ครับก็ไม่รู้จะทำไงก็นั่งรถไฟไป 7:45 ถึงแพร่บ่ายโมงไม่ทันแน่นอน ลงไปนั่งรถทัวร์ลงไปนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก่อน ไปต่อรถไปอุตรดิตถ์ แล้วนั่งจากอุตรดิตถ์ไป แยกวัดโบสถ์มันก็โทรหาเพื่อนจากวัดโบสถ์บึงรถไปพิจิตร5ต่อครับไปถึงสนาม 5:30 ยังได้ดูบอลอยู่ยังทันด้วย ครับ 2-1 ครับชนะคุ้มหน่อย3แต้มแต่5ต่อ
แล้วอย่างการที่ว่า พวกพี่ๆทุกคนมาเชียร์ฟุตบอลเนี่ย มันได้อะไรครับพี่แต่ละคนมั่ง
ครับมันผ่อนคลายรู้สึกสนุกครับ ได้เพื่อนได้มิตรภาพหลายๆอย่างครับ
สิ่งแรกคือ แต่ละกลุ่มนะครับทำให้ได้มาสามัคคีกัน
ส่วนตัวผมก็คือได้แน่นอนคือเพื่อนที่รักฟุตบอลเหมือนกันเชียงใหม่ FC คือเสียงที่ทุกคนพร้อมใจกันตะโกน มันเป็นอะไรที่ ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่า วันหนึ่งเราจะได้ดูบอลที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้อยากให้คนเชียงใหม่หลายๆคน มาสัมผัสเหมือนพวกเราทุกคน ทุกๆกลุ่ม นั่งตรงไหนก็ได้ครับเชียงใหม่ FC เหมือนกันครับ
มันจะดีตรงซะว่า ถ้าสมมุติคนดูเต็มสนามอย่างเงี้ยมันจะได้กระจายกันเชียร์มากกว่ามากกว่าดีกว่าเยอะดีกว่าที่เรามากระจุกกันอยู่ที่เดียวมันก็ ผมว่าความหมายมัน คนอื่นๆเขาก็อยาก จะมีส่วนร่วมด้วยประมาณนั้น
ส่วนร่วมในการเชียร์
ครับเหมือนกับว่าเขายังลังเลไงว่าเรานั่งตรงนี้เอ้ยตรงนี้มันจะดีไหมคนทางนู้นเขาจะมองเราไม่ดีหรือเปล่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะบอลมันไม่ได้มาด้วยการแบ่งแยกอะไรครับมันคือมิตรภาพครับทั่วประเทศเขามันคือมิตรภาพกันหมด
ทุกจุดในสนามยินดีต้อนรับหมด
อยากจะบอกว่าขอให้นักเตะขอให้สตาฟโค้ชขอให้สโมสร ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พวกเราในฐานะกองเชียร์เราก็ ทำในหน้าที่ของเราให้เต็มที่แน่นอนครับ
ร่วมกันให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. All right.
We are เชียงใหม่ Who are you? We are เชียงใหม่ Who are you? We are เชียงใหม่ Who are you? We are เชียงใหม่.